ผมก็คล่อมปุ๊บผมก็กดเลย แต่ผมกดไว้แป๊บเดียวเองปึ๊ดเดียวเองทีนี้มันท่อแตกเลยอ๋อ
อืม อืม
หน้าแทงกันแล้วแทงกันแล้วโอ้โหมาเต็มเลยหน้ามันโอ้ยทั้งเรือนจำมั้ง
อืม ครับ
ดูปุ๊บ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะ กดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ไอคนที่แทงผมผมจำได้แค่คนเดียวที่เหลือผมไม่รู้ว่ามันเยอะผมหันมาปึ้งชนเอ้าชนกันเองอะหันหลังชนกันอะผมก็
อืม
ต่างคนต่างตกใจผมก็โดนเยอะปุ้งปังผม โดนแบบจนแบบว่าฟ้าเหล็กอะผมแทงสิบนาทีไม่เข้าเลยนึกออกไหมคนมันหนีตายแล้วมันนอนแบบ
อ่าก็คือว่า
ตะกุยตะกุยตะกุยเอ่อตะกุยตะกุยใช่ใช่ประมาณนั้นใช่
อ่าก็คือว่าเพื่อไม่ให้ตัวเองโดนอ่ะนะก็คือปัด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 ไป
แล้วก็หันดูตอนที่อีเสร็จแล้ว
อ่า
ผมก็ตบมือ ของจริงไอ้สัตว์ของจริงคนแม่งแบบชอบเราอะดิทั้งโรงเรียนเลยคนเป็นพันอะ
อื มงานนั้น แล้วแล้วมีโดนทำโทษอะไรไหมขึ้นขังซอยเลย
ผมไม่โดนครับเขารับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยนายแพ้อำนาจกันปีอะไรก็เคลียร์อย่างเดียว
อืม อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเรื่องการกาลครั้งหนึ่งในปีพศ
ก็ตั้งแต่ห้าหน้าห้าหกปอบ
ประมาณห้าหกอ่าซึ่งเป็นกาลครั้งหนึ่งนะ
ใช่ครับ แต่นี้เราก็เริ่มแบบว่าเริ่มเราก็มีชื่อมาอยู่แล้วผมมีชื่ออยู่แล้วแกเชื่อฉันนะฉันไม่เคยแบบว่าวันไหนที่ไม่พกเหล็กเลยนะก่อนนอนขึ้นห้องนอนหลังนอนมันต้องระวังตัวตลอดแล้วมันมีอยู่แผลหนึ่งแผลนี้ก็หนักเหมือนกันแผลเนี่ยคือผมแผลช่วยผมเห็นพวกผมเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่ามันแย่อะไรเงี้ยเออโดนเขาบีบมาอะไรเงี้ยก็มาคุยคุยแต่ผมเป็นคนที่ไม่มีตังค์นะแต่ผมมี
ครับ
power ผมก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมเดี๋ยวผมเบิกงานมาให้แล้วแกรับผิดชอบไปนะโหแล้วมันแบบมันเล่าของเขาไปเละเทะเอาไปมันมันแม่เอาไปทำมันเอาไปเสพเอาอะไรเงี้ยเข้าตัวดิผมก็ไปบอกเพื่อนผมให้มันไปตามมาที่บ้านนี่แต่มันไม่เห็นผมหรอกมันก็นั่งนั่งอยู่ปุ๊บแต่ผมเดินอ้อมเลยฉันจะมีมีดพับอยู่อันหนึ่งฉันเดินอ้อมเสร็จปุ๊บฉันก็ฟ้าเลยปุ๊บปาดเลยปึ๊ด แต่มันไม่เข้าหรอกมันแค่เป็นแดงๆมันแล้วทีนี้มันจะวิ่งผมก็เตะขาผมชอบเตะขา
อืม อ่าฮะ
ให้มันให้มันจมก่อนปุ๊บผมเตะปุ๊บผมแทงแทงแทงปุ๊บแทงไปสามทีแม่งก็วิ่งปุ๊บพี่แก่เขาเลยบอกว่าเดี๋ยวกูคุยเองเขาว่าอย่างงี้อยู่เฉยเลย
คือวันนั้นน่ะคือเอาเอาจริงๆเลยนะคือเราต้องการที่จะปาดคอนี่คือตายเลยนะ
อืม ใช่ใช่ใช่แต่ผมไม่ได้กะแบบตายผมปาดให้รู้เฉยๆให้จำไว้นั้นเนี่ยผมผมติดเขาละที่เขาอันนี้มาใช่ไหม
อืม อ่าอ่า
แล้วมันมีอยู่
จะเป็นหน้าเสือเราที่ต้องรับใช้แล้ว
ใช่ มันเป็นเพราะตัวผมแล้วแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งบ้านเขาจะโดนปิด
บ้านคนที่เป็นเจ้าของงานนะถูกไหม
ใช่ ทักแถวมาเลยยี่สิบสามสิบคนเหล็กมายาวๆมันเลย
อืม โอ้โห
เห็นมาแต่ไกลแล้วผมโดดฝังเลยแล้วผมก็ชี้เฮ้ยบอยงไม่เกี่ยวเว้ยแต่วันนั้นมาชอบผมเลย
คนที่
ผมบอกกันอืมใช่
ที่เราติดเขาอะนะหน้างานอืม
ใช่ ผมเมื่ออะไรเขาก็ติดให้ผมเขาเลยได้ใจผมเลยแบบนั้นแล้ว
แล้วก็ไม่มีใครเข้ามายุ่งเลยอ่ะแกกระโดดเข้าไปขวางปุ๊บอืม
ใช่ ใช่เพราะยังไงผมมาผมจะเล่นในคนที่มันแทงผมอยู่แล้วผมไม่ไปมัวไปตามมั่วซั่วหรอกผมจะเอาแค่เขาผมมึงตายกูก็ตายกับมึงอะประมาณนี้แล้วก็มาตอนย้าย
อืม อืม อืม
ค่ะตอนนี้ก็ย้ายเข้าแดนต้องใส่ตัวใหญ่สุดในเรือนจำมั้งผมอะสามข้อครับมันได้กี่โลอะแล้วนี้ผมย้ายตอนเย็นนะย้ายมาประมาณห้าหกคนเอ้ยไม่ไม่แปดยกบ้านแทนกันนะครับ
ครับ ย้ายเพราะ อืม
ผมย้ายมาปุ๊บผมโดนกับพี่ต้นสรพงษ์สองคนใส่ตวนตวนเบลอเลย
อืม
ผมเห็นตวนผมแทบแบบโอ้โหผมไม่เคยเห็นอะ
อืมมึงมีตัวแบบนี้ในเรือนจำด้วยเหรอวะ
ผม เออ จริงๆผมใส่แค่สิบเจ็ดโลผมก็ว่ามันใหญ่แล้วนะผมเข้าแดนปุ๊บโหเหมือนแบบดาราน้องเจน้องเจน้องเจเฮ้ยเราแม่งเฮ้ยเพราะแดนสองมันเป็นแดนของเราอยู่แล้วตั้งแต่แรกอยู่แล้วเราเข้าไปแล้วแบบโหแล้วแม่งเพื่อนมันเดินมันไม่รอเราอะเราใส่ตัวเส้นใหญ่แล้วก็มันมันมันก็ไอ้พวกนั้นมันก็สายเต็มทรงเลยโอ้โห
อืม อืม เข้าใจแล้วก็คือว่าเพื่อนจะเดินปกติไปเลยแต่มึงอะไม่ได้หันมาดูกูเลยว่ากอบแกบแกบแกบกอบแกบกอบแกบเดินเป็นหุ่นยนต์อยู่เนี่ย
เออ เราก็ เออเรา เรา เออ เรา โอ้โหผมเดินกับสิบนาทีมั้งขึ้นเลยนอนอะ
เป็นชาลีชิปปิ้นอะเอาง่ายๆอะตึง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 อืม
เออ ใช่ใช่ผมเดินแกคิดดูเลยขนาดฉันจะฉันจะเดินก้าวขึ้นเนี่ยบันไดนั่นเรือนนอนอะยังแบบโอ้โหมันมันไปไม่ได้อะมันต้องแบบอย่างเงี้ยใช่
อ่ะ มันลำบากนะ ต้องเอียงขึ้นแบบใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมนึกภาพออกเลยนะ
เข้าไปเว้ยเราแม่งเฮ้ยกระแสตอบรับแม่งดีเว้ยพวกเราแม่งเยอะพี่น้องเราแม่งเยอะผมเข้าไปเชื่อผมย้ายไปซอยอะผมขังซอยกันเข้าไปปุ๊บผมเข้าซอยปุ๊บสัมปทานมาเพียบเลยข้าวกินไก่ย่างอะไรมาเต็มแบบครึ่งห้องอ่ะแล้วซอยมันนิดเดียวของกินเต็มห้องเลย
คือนึกว่าห้องนี้เป็นศาลเจ้าเลยนะ
ทีนี้ ใช่แล้วทีนี้ก็โทรทรงโทรศัพท์
มาแบบมาอัตโนมัติเลย
มาเพียบเลยโห
โอ้โหย
ของเส้นไหว้เพียบเลยเจ้าที่เจ้าทางโอ้โห
อืม <laughs>
แล้วผมเข้าซอยปึ้งผมก็รื้อเลยซอยอ่ะเด็กมันจะมีเหล็กแบนๆเหล็กฉาบเหล็กอะไรเงี้ย
ครับเด็กตัว L
ผมถอดทีละอันเลยเออเก่าๆแล้วมันก็เคาะๆมันก็ตีตีงัดงัดทั้งคืน
อืม อืม ความเก่าของมันอะนะอืม
ใช่ผมเขานอนสามสี่ทุ่มผมมานั่งขัดตัวแล้วเว้งเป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 ้งปั่นประสาทอ่ะ
อืม อืม
เออผมก็ปั่นปั่นแล้วมันสักพักผมได้ยินเลยผู้ใหญ่เงียบน้อย
อืม
เอาแล้วไง
เอาแล้ว
เสียงรอสายขึ้นแล้วนี่
อืม
ปุ๊บผมก็ไปมองเลยไอ้นี่มันใครวะผมไม่รู้จักมันหรอกผมบอกรู้เรื่องผมบอกว่ารู้เรื่องผมสไตล์ผมบอกเออรู้เรื่องผมก็เบิ้ลไปบอกรู้เรื่องผมก็ดูพฤติกรรมมาตลอดเลยคนเนี้ยก็ขาใหญ่เลยแหละมันก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่หรอกแต่คือชอบซาเวียชอบไปกระทืบคนแก่ล่อคนแก่ล่อเด็กผมเห็นทุกวันเลยเตะคนใหม่
อืม อืมซึ่งเราจับเลตลอดถูกไหมอ่าดูพฤติกรรมมันมาตลอดเลยอ่ะเอาง่ายๆตั้งแต่ตะโกนคืนนั้นมาถูกไหม
ใช่ อืม อืม ใช่ อืมแล้วผมแบบแล้วพวกคนโตๆเขาก็อยู่กันเยอะไงพวกพี่ๆผมเนี่ยเออเขาก็บอกว่าปล่อยมันรอแม่งวันที่เข้าไปมันหมายถึงว่าเข้าในห้องมันพอผมอยู่มาหลายเดือนแล้วผมก็ใช้แบบว่าผมพังซอยทุกวันอ่ะผมไปวันแรกโดนจู่โจมแล้ว
อืม ครับ ครับ อืม
เจอสปาร์ต้าเต็มเลยโอ้โหอาวุธคลังคลังแสงเขาบอกคลังแสงพวกมึงมานี่มาอะไรเนี่ยเขาบอกโอ้โหบอกคลังแสง
คือที่เราสิ่งที่เราทำไว้ใช่ไหมอือหือยังไม่ได้เอาไปใช้ไหนเลย
ใช่ผมมาเป็นกระนี้เลย ยังไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้เลยวันวันไม่ทำเลยรับแต่เหล็กพอไปพวกก็ตกใจเลย
โอ้โ
มัน โอ้โหจนแบบวันหนึ่งอะผมไม่ไหวอะผมแม่งพังซอยมันจะเป็นไม้อัดมาก่อนเนี่ย
อืม
แล้วเป็นเส้นเส้นเส้นเห็นไหม
ครับ
กองอะแล้วไม้อัดผมก็ถีบปัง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 ผมว่าเขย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 ่าทุกวันอะจากเมื่อก่อนตอนรูเล็กๆอะผมเจาะเป็นแบบนี้นะ
โอ้โห
เจาะเจาะแบบเจาะจนแบบว่า ถีบออกไม่ได้อะไม้อัดอะคนข้างล่างนอนไม่ได้แต่เนี่ยแต่ผมไม่ได้เกเรพวกเขานะผมผมทำเสร็จว่าผู้ใหญ่ผมขอโทษนะผมก็กระซิบบอกเขาว่าผู้ใหญ่ผมขอโทษผมขอโทษเดี๋ยวผมจะลดฟอร์มมันผมประชุมกันแล้วแกเชื่อฉันนะถ้ามันอยู่อย่างนี้นะมันขี่เราแน่เราต้องเก็บมันก่อน
เออ อืม อ่าฮะ อืมไอ้คนที่เราจับเลมานะอืม
นะครับ ใช่ ผมก็เริ่มแบบไอ้เหี้ยแม่งหมันเคี้ยวแม่งเอาไงวะแล้วก็เลยหอชะลอเฮ้ยมึงเปิดตัวเปิดดิปุ๊บล็อกล็อกปุ๊บเราจะแทงมันบอก
อืม
บอกกุญแจมา
อืม
เราจะออกไงคือง่ายๆเลยแหก
คือต้องการที่จะให้เปิดแหกซอยอ่ะเอาง่ายๆอ่าถ้าพูดภาษาคุกเนี่ยคืออยากจะแหกซอยเพื่อที่ไปจัดการมัน
อืมอืมบอกแจมา เออ แล้วคนโตก็เลยบอกเฮ้ยของเจไม่ต้องไปหรอกแล้วเราบอกขอโทษแล้ว ผมก็พูดดื้อๆเลยผมบอกผมขอโทษแล้วกัน
<laughs> ขอขอโทษที่มองเนี่ยว่าหัวเขาแตกนะ
อืม ไม่แค่เข้ามาล่างมาเข้ากรงมาเฉยๆแล้วก็แบบเขย่าเฉยๆเออ
อืมอืมอ่า ครับก็คือว่าไม่ได้ตั้งใจอะไรให้แบบว่าร้ายแรงอะไรขนาดนั้นแค่ขู่เพื่อที่เอากุญแจถูกไหมอ่า
อืมจะจะ อืม ใช่จะเอากุญแจจนมีอยู่วันหนึ่งเขาผมไปจำแนกมีวันนั้นอ่ะเขาจะแนกผมขังเฮ้ยผมบอกโอ้ถ้าขังไม่ต้องขังหรอกผมก็ลื้อโต๊ะเลยผมบอกโอ้ยจำแนกบ้าอะไรจำแนกผมขังอย่างเดียวผมก็พูดโอ้ยท่านอย่างนี้ผมก็ตายเด้
จะบอกนะฟั่มโต๊ะคือเป็นโต๊ะเจ้าหน้าที่อะโต๊ะจำแนกอะนะ
จำแนก ใช่ผมก็ต่อยผมเดินมาผมก็ต่อยปึ้งบอกโอ้ยไม่ไปผมโยนปิวเลยขานชื่อนามสกุลผมตัวนี้เลยขานชื่อนามสกุลจำแนกเข้าแดนอะไรเงี้ยจำแนกไปของเจขัง
อีกแล้ว
เอาอีกแล้วผมรู้แล้วผมเดินมาผมก็เบิ้ลถังขยะเลยแพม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 เขย่าอ่ะเตะล้มหมดเลยถังขยะมันเวลามันเบิ้ลอ่ะลองไปเตะดูมันดังอืมอืมแล้วกรอบมันสี่เหลี่ยมมันก็สะเทือนนึกออกไหมเราเตะเตะเตะปึ้งแล้วบอกโอ้กูคงไม่ได้แก้เฮียนี้แล้วแหละคิดในใจอ่ะ
อืม อ่าฮะ ครับ อ่า
เราก็ดูแม่งทุกวันดูดูอาการทุกวันอ่ะ
คือส่องดูทุกวันนะความที่แบบว่าอยากจะหืมแบบหมันนะนะคือจะเอาให้ได้ใช่ไหมเนี่ย
ดูอ่ะ เออดู อืม แต่เรา ใช่เราก็วางงานเลยเอาไงดีวะต้องทำให้แบบนี่ไว้ให้มันให้มันแบบว่าเปิดให้เราให้ได้
อืม
ในตอนที่แบบว่ามันก่อนที่มันจะเข้าเข้าเรือนนอนอ่ะเออเราจะเราต้องพักเออเราต้องพัก
เอาแล้วนะฮะเอาแล้วนะฮะเริ่มแล้วเริ่มเริ่มมีแผนการแล้ว
ปุ๊บ ทีนี้เราก็วางงานเลยมึงถอนฟันนี่เพื่อนบอกเพื่อนตัวเองถอนบอกมึงถอนเนี่ยเดี๋ยวกูนี่เองแสดงเอง
ถอนฟันเนี่ยนะ
ถอนฟันให้เลือดมันเยอะๆเลือดมันมันขวดน้ำอ่ะแล้วก็เลือดสาดหน้า
อือหือ อ๋อเพื่อที่จะให้เลือดออกมา
ใช่ให้มันเยอะๆแล้วมันละเลงหน้าห้องไงให้มันสกปรกให้มันแบบเลือดแบบเออ
อืม ครับ อ่าแต่ไม่เอาฟันตัวเองนะ
ไม่เอาฟันเอาฟันเพื่อนเอาเอา เอาของเพื่อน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 บอกเออรอปุ๊บเฮ้ยแม่งเปิดจริงแล้วทีนี้ก็เลยทีนี้เราชนเลยพี่ถ้าเกิดผมอยู่เงี้ยผมไม่อยู่นะผมพูดเลยแล้วเขาก็เลยบอกว่าสองเจมใจเย็นเดี๋ยวกูเอากูของกูค้ำเองแต่มึงอย่ามีปัญหาถ้ามึงลงมาแล้วออกไปข้างนอกแต่คือในลงมาในที่นี้ก็คือยังอยู่ในแดนขังเหมือนเดิมแต่ให้ดีแลกได้
เออ อ่าอืม อืม ครับ อืม อืม
เออทีนี้ความที่แบบอยากเจอพวกเจอฝูงไงฉลับเดฉลับเข้ามาปุ้งแล้วมันนั้นเข้ามาเสือกไปพกเหล็กแล้วลืมผมเข้ามาปุ๊บเพื่อนผมแม่งไปก่อนแม่งวิ่งไปคนละทาง
อ่าฮะ
ผมขาตวนผมแม่งช้าดิ
อืมก็คือ
เราโดนดิ
ตัว
อืม
ตัวชาลีชิปปิ้นอีกแล้วอืม
ใช่เราโดนนี่เราโดนปึ่งเราโดนซัดมึงไปแทงใครเข้ามาแต่พวกผมก็ไปแทงกันมาก่อนแล้วผมไม่รู้เรื่องเลยเออไอพวกนั้นก็บอกรับเลยรับเลยรับ
อืม
อะไรของพวกมันเรายังไม่รู้เลยไปแทงใครกันมา
เออ
แต่ความซวยเราก็มารับแทนแม่งอีกแต่ก็คุยกันได้เพราะมันแทงแค่แบบถากถาก
ครับ ทักทากแล้วเราก็รับไปโดยปริยายอืม
เรารับเรารับทีนี้ผมก็เริ่มแบบต้องหาวิธีออกจากห้องให้ได้ไปเผาซอยดีวะ
อืมเอาละเอาแล้วนะฮะ
เผาไปได้นิดเดียวเองแล้วความที่แบบโง่อะไอ้เหี้ยแล้วเราจะอยู่ยังไงวะควันแม่งขยเยอะผ้าไม่บอกไม่ผ้าผ้าเออแล้วเผาแล้วก็เขาไม่เปิดให้เราหรอกเออ
อ่า อ่าผ้าห่มใช่ไหม อืม อืม
ผ้าห่มอะแล้วมันเป็นสีน้ำเงินอย่างเงี้ยมันฟูฟูเดี๋ยวมันแป๊บเดียวมันไวไฟเราตายดิ
อืม แล้วถ้าเขาไม่เปิดนี่เราตายอ่ะความคิดเราถูกไหมอืม
ตายใช่เออผมจุดไปแป๊บนึงเฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ย
อืม
เออผมก็บอกเออเฮียไปคิดแบบช่วงนั้นผมกินยาเยอะแต่ผมไม่ได้บ้าไม่ได้เพี้ยนนะผมกินยาเพื่อแบบว่าในการนอนหลับใช่ให้มันกิน
ให้มันแบบว่าเพลินๆอ่า
เพลินเพลินให้มันเพลินแล้ว
แต่ก็จะบอกว่าผมไม่บ้า
ไม่บ้า
อ่า แต่ไม่บ้านะ
ไม่บ้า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 
อ่ะอ่ะ
แล้วก็เขาจนแบบว่าไม่ไหวกับพวกผมแล้วเขาก็มาคุยกับผม
เจ้าหน้าที่นะ
เจ้าหน้าที่คุยกับผมถ้าให้เข้าไปเนี่ย แล้วอย่าให้มันมีเรื่องมีราวได้ไหมนะผมรับปากรับปากรับปากก่อนเพื่อในการที่เราจะต้องลงมันก็เข้าเข้าเข้าปุ๊บผมก็คือว่าเราดูเลยบ้านเลยตรงนี้เรายึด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 แต่เราไม่ได้เบียร์นะ
อืมเอาละ อืม ครับ
เราก็บอกว่าผมไม่ให้นี่ฟรีนะผู้ใหญ่เอาบุ๊กมาเอาชื่อจริงมาเดี๋ยวผมเอาตังเข้าให้แต่ไอ้นั่นมันเริ่มไม่มีบทบาทแล้วไอ้ซามูคือจากที่มันแบบว่าซาเวียซาเวียเดินล่อเขาไปทั่วทุกวันนี้ไม่มีเลยจนมาอยู่วันหนึ่งมาทะเลาะน้องมันต่อยต่อยกันเนี่ยต่อยมึงแล้วจังหวะว่าผมนั่งสักอยู่สักให้น้องผมอยู่ผมก็เฉยๆผมบอกสัตว์มึงจะแสดงไปถึงไหนเนี่ยมึงเอาเอาเงาเหล็กมาคือการที่เราสักมันต้องแบบอารมณ์สุนทรีแบบเออแม่งเอ้
อ่าต้องแบบว่าต้องไม่มีเรื่องอะไรมาเข้าหัวเข้าสมองมันถึงจะมันถึงจะไปนะงานศิลปะถูกไหม
ยเออ เราจะไม่อยากอะไรไปแล้วนะ คุณคุณช้างกับสรพงษ์เดินมาหาผมบอกสองเจปิดแม่งวะไปเลยผมก็ชากตัวเลยแพ่ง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 
อืม โอ้โหไม่ไม่ตอบเลยนะไม่คือไม่คิดเลยนะคือไปเลย
เออผมไปอยากได้ผมไปเลย
อืม เดินชาลีชิปปิ้นไปเลย
เพ่ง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 ฟูบหลบเลย
แหวกเลย
คือคนในห้องเขาไม่ชอบมันอยู่แล้วอืมไม่
อืมเปิดทางให้ไวเลยนะพอรู้
โอ้โห ผมไปถึงก็ใส่เลยปุ้งปังปุ้งปังปุ้งแล้วเราก็โกรธแล้วป่ะมึงจะเอาตัวไหนไอ้สัตว์สนนะก็มึงเอาตัวไหน
อืม ทั้งทั้งที่เราอะใส่ตัวสามข้อเลยนะบัลเลอร์เลยนะแต่เขาใส่ไหม
เอามา ใช่ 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 เขาไม่ได้ใส่แต่ตัวผมอะตัวผมว่าผมไม่ได้ใส่ตรงนี้ผมใส่นี่
เราเหล็กโยนไปด้วย อืมอืมอืม
เนี่ยสังเกตขาผมเล็กดิ
นะฮะ
ขาผมรีบอะ
อืมฮึ
ห่วงอะจริงๆห่วงมันจะอยู่ตรงนี้นะ
อ่าใช่การใส่ตัวห่วงจะอยู่ตรงข้อเท้านะ
อ่า อ่าแล้ว ใช่แล้วของสองเจจะขึ้นมาอยู่นี่เลย
อืม
จับนี่ตรงนี้จับตรงแค่ตรงนี้ช่วงนี้ครับ
โอ้โห
นึกออกไหม
นี่นะอ่านึกออกครับผม
เออเพราะผมไม่ได้ใส่ไม่เหมือนคนชาวบ้าน
เพราะว่ามีสามข้อไงฮะก็อยู่ตรงนี้
มันช้ามันเดินไม่ได้อืม
อืมถ้าอยู่ตรงเนี้ยมันไป
มันไปได้มัน
เรียบร้อยล้มแน่นอนเราโยนมาให้ปุ้ง
มัน มันจะเป็นอย่างนี้แล้ว นั่นไม่เอาผมผมก็เลยบอกว่ามึงรู้เรื่องชุดใหญ่ๆเหมือนนายแม่งเป็นใจอ่ะ
อืม
ตายแล้วมึงสองสามทุ่มอ่ะสามทุ่มมันจะเงียบหมดเลยปิดโทรทัศน์ดิ
ครับ ครับ
เสียงมันเงียบเพ่งพงเพ่งพงเพ่งพง
อ่า พงเพลงพงเพลงนี่คือเสียงจาก
ตัวเนี่ย
เราทำอะไรฮะ
ย่ำหน้าอย่างเดียวเลย
การที่เขาไม่เอานะตามกติกาก็คือมอบซะ
อืม ใช่ ใช่
ถูกไหม
เราก็แบบเราก็ไม่อยากทำหรอกแต่ถ้าเกิดเราไม่ทำอ่ะพอพวกนั้นก็ทำอยู่แล้ว
ครับ อื
ผมจะแทงเนี่ยผมพังแทงผมเรียกประมาณถ้าถ้าตัวใหญ่ๆนะอยู่ข้างในเขาจะเรียกสิบเอ็ดเขาเปิดเขาจะเรียกปืนภาษาบ้านผมอะปืน
ม ก็คือว่าตามขนาดอ่าถ้าตัวใหญ่เรียกสิบเอ็ดเปรียบเปรียบเสมือนสิบเอ็ด
อืมตามหนาเขาว่าสิบเอ็ด ตาสิบเอ็ดผมก็ฟักสิบเอ็ดเลยย่าเนี่ยลองทำอย่างนี้ด้วยนะแบบสวนผมไปเงี้ยผมกำลังจะแทงผมแบบเออเนี่ย
อ่า อืมมีคนมาคว้าก่อนเลยนะ
อืมแบบ อ่าใช่ใช่คุณจะลองแทงเงี้ยอืมผมผมเนี่ยเออเด็กไม่รู้นะ
เอ้ยอยา อื ม
ผมซนเลยนะวันนั้นแบบต่างคนต่างวัยเขาก็ไวขุนช้างเขาไวอยู่แล้วเขาฟ้าปึ้ง
เรากะกดเลยใช่ไหม
พอแล้ว โอ้โหแม่งขี้เอาแตกแล้วว่าแม่งตายอยู่แล้ว
อื ม
งาน
ทั้งทั้งที่ชุดนั้นคือชุดใหญ่ไปแล้วนะแต่ไม่หนำใจคือวันนั้นเราจะ
ชุดใหญ่ขี้ มันแบบ ขี้แตกแล้วอ่ะ
อืมขี้แตกแล้วเหรอ
โดนหนัก อืมมันจะตายแล้วตัววานมันเปิดแล้วอ่ะมันตายแล้วแกเป็นแกแกก็หมั่นเป็นฉันฉันก็หมั่นเป็นใครใครก็หมั่นโอ้โหรุ่นพ่อรุ่นแม่มึงล่อน้ำไปสาดเขาได้ไงแม่เขานอนเบียร์เขาอย่างนั้นนะไปกระทืบเขา
โอ้ย ครับ ครับ นะ อืม เนี่ยนะ ถึงขนาดทวารเปิดผมบอกให้เลยว่าใครไม่เคยเจอเนี่ยนะคือมันหนักจริงๆนะอ่ะแล้วไงต่อฮะ
หนัก ก็หนักโดนหนักโดนจนมันแบบเอาพึ่งเอามาพาดครับเดินไม่ได้
อืม
ผมก็บอกมันบอกว่ามันไม่ค่อยดีแล้วมันกลับมาไม่ต้องมาอยู่ห้องนี้หรอกมันมาพามันเดินไม่ค่อยได้บทบาทมันหมดไปแล้วมันเผายศไปแล้วไงผมมองว่าเป็นเวรกรรมนะผมมองทุกวันเลยใครเข้ามาใหม่เงี้ยมันเก็บโจทย์มันเลยคนละสามแข้งสามแข้ง
ผมก็มอง มันเหมือนเราเป็นตัวแทนความเกลียดชังอ่ะ
โอ้เชื่อไหมผมทำอีกวันหนึ่งอะสัมปทานผมเพียบเลย
อื
ของขนมอะไรเงี้ยเต็ม
ม
มาให้ผมเลยอะแล้วก็
โห
มีงานหนึ่งก็งานใหญ่นี่คือปิดขาใหญ่เลยเส้นมันลัง
เป็นไงฮะวันนั้นเป็นไงฮะเรื่องราว
ตายขาใหญ่รู้แล้วบีบขี่เตะต่อยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเออแบบแล้ววันนั้นน่ะเขาเสือกไปเอาล่อแถวบ้านผมดิ
ครับ อ้าว
หลังเพชร หลังเพชรไม่ได้ดิช่วงนั้นผมว่า
อืมเนื้อเนื้อเราเลยอ่ะนะ
ใช่ไม่ได้ดิแล้วคนโตแถวบ้านผมผมก็ไม่ยอมดิตอนนั้นน่ะเขาเริ่มสิ้นบารมีแล้วผมก็จดหมายไปเลย พี่ผมขอเหล็กเพราะผมรู้เขาบอกเหล็กแล้วนี่
ไปขอขอใครฮะจดหมายไปขอที่
ขอ ขาใหญ่อ่ะอืม
แดนสอง
เพราะผมขังเขาอยู่ข้างล่าง
อ๋อเขาอยู่ข้างล่างอ่า
เออแต่เขาขังเหมือนกันแต่ขังข้างล่างผมก็เขียนจดหมายเลยผมขอเหล็กพี่คือเขาก็เหมือนจะแบบไปให้แต่เหล็กเขาตัวแค่นิดเดียวเองคือว่าเขารู้อยู่แล้วเขาโดนปลดเขารู้อยู่แล้วเพราะชั่วโมงนั้นแดนสองของพวกผมจริงๆบ้านน้ำตกแต่ผมว่าจะเป็นพันธมิตรกันหมดเพื่อนกันหมดนะครับประมาณนี้แล้วผมก็วันนั้นผมก็แบบว่าผมจดหมายไปปุ๊บเขาก็อีกวันเขาไม่ตอบไปผมก็พูดแบบบอกพี่อย่าให้ผมต้องลงไปเลยอันนี้พี่ผมก็ที่มากับผมก็คู่ดีผมอะเขาก็จะลงไปแก้
อืม อืมอืม ครับ
แต่คือว่าผมขังอยู่แล้วเขาก็ลงไปอีท่าไหนไม่รู้เพราะผมวิ่งอะผมวิ่งไปเอาข้าวอะขึ้นห้องเสร็จผมบอกเอาแล้วแล้วผมก็พูดว่าพี่ผมจะพูดผมพูดดังมึงสิ้นบารมีแล้วนะนาทีนี้ของกูปุ๊บผมก็บอกว่าผมก็พูดไปว่าพูดแบบเหมือนในหนังอะตอนนั้นผมบ้าหนังเอามันไปกุดหัวเอาไปตองมาลองเลือดอย่าให้เลือดมันเปื้อนบ้านเมืองของกูแล้วผมก็แล้วผมก็ฮ่าฮ่าฮ่า
อืม อืม
ตอนนั้นเนี่ยปุ้งปังปุ้งปังแตกยับโดนยับแต่นั้นคือเสียสภาพเลยมาแรกๆตึงแต่แบบว่าจะโซบารมีตึงแต่คือว่ามันต้านแรงคนไม่ได้นึกออกไหมแล้วชั่วโมงนั้นผมก็เขย่าเลยผมก็เขย่าทุกวันเลยเล่นเมดเล่นเหล็กกันปัดเหล็กเหล็กเขย่าเขย่าเขย่าต่อหน้าออกลูกบ้าไปเลยตอนนี้
อืม อ่า
เขาทำคนอื่นไม่เยอะเหมือนเป็นเวรกรรมเขาแหละผมดูแล้วน่าจะที่ทำอะไรที่เขาทำทำไว้เข้าตัวเขาหมดเลยแล้วเหตุการณ์ครั้งนั้นผมก็ไม่ค่อยได้อยู่แล้วผมก็อยู่ข้างนอกไม่ค่อยได้แล้วทีนี้คือแบบอยากลงอ่ะ
อืม คือเขาให้อยู่ข้างนอกไม่ได้แล้วนี่หมายถึงว่าข้างนอกซอยถูกไหมข้างนอกคือว่าไอ้พวกที่ใช้ชีวิตตามปกติเนี่ย
ใช่ใช่ เนอะ
คือเจ้าหน้าที่มองว่ากูให้ สองเจ อยู่ไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่เคยที่จะอยู่ได้นานเลยก็เดี๋ยวก็สร้างเรื่องมีเรื่องมีราวถูกไหม
ประมาณนี้ ใช่ ใช่
แล้วเขาทำไงฮะ
ก่อนที่ฉันจะย้ายฉันไป มีเรื่องก่อนเรื่องไฟตัวฉันไปไอเนี่ยมันโดนจ้างมาจ้างมาห้องเนี้ยแล้วผมไม่ชอบแบบว่าเฮ้ยมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยใครจ้างมาวะอะไรเงี้ยมาเสิร์ฟมาอะไรวะมาทำไมวะอะไรเงี้ย
คนข้างในคุกเป็นอย่างนี้ห้องอ่ะมันจะมีพอขึ้นห้องปุ๊บมันจะมีความส่วนตัวมันก็เหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่ไม่อยากจะให้ใครเข้ามารู้เรื่องภายในห้องนั้น
ใช่ อืม ใช่
ว่าทำอะไรกันมั่งถูกไหม
อืม
มันก็มีความระแวงเกิดขึ้นว่าเอ้ยมึงไฟมาทำไมถูกไหมแล้วเราเป็นคนที่ไม่ชอบด้วย
ใช่ผมไม่ชอบ
ไม่ชอบเรื่องไฟห้องแบบว่าแล้วมาโดนห้องเราด้วย
อืม เพราะตอนนั้นมันมีเรื่องเครื่องเข้ามาด้วยไงแล้วตอนนั้นอ่ะผมตอนช่วงช่วง iPhone ห้ามาใหม่ๆอ่ะ
ครับ
ผมใช้ iPhone ห้าข้างเนี้ยนะ
iPhone ห้านี่เข้าไปถามถามจริงนะเครื่องเท่าไหร่ฮะ
ผม หลายแสนอยู่ประมาณสองแสน
โอ้โหสองแสน
สองแสนตอนนั้น ผมเอามาในห้องเพื่อเป็นการซื้อใบเบิกทางให้เรา
อืม
ทุกคนฟังผมนะใครจะใช้ติดต่อที่บ้านใช้อะไรมาใช้ได้เลยมาหาผมเลยไม่ต้องเกรงใจครับขออย่างเดียวช่วยกันรักษาดูแลไว้
อืม ใครจะใช้มาเลย
ให้ติดต่อบ้านติดต่ออะไรเงี้ย
นี่นะสุดยอดนะ
ผมผมใช้ใจบริหารคนผมได้ใช้หัวบริหารคนอะบางคนอะมีเงินแต่ยังทำไม่ได้เหมือนผมเลยนะผมไม่มีตังค์ผมแต่ผมสามารถให้เพื่อนพี่น้องกูกินได้
อ่ายังไงยังไงพออ่าพอไฟไฟมาปุ๊บเรารู้ว่ามันไฟห้องแล้วแต่ก่อนไม่ไม่มีใครมาบอกเราด้วยใช่ไหมไฟห้อง
อืม อืม ก็ ใช่ผมเฮ้ยนี่มันแปลกๆวะ
อืม
เด็กบ้านไหนวะ
ครับ
เราเราเป็นคนที่แบบระวังตัวก็มองว่าไอ้นี่มันมานั่งมันนั่งแล้วมันมานั่งปลายตีนแล้วมันมามองมองผมอะแล้วผมตวนผมใส่ตวนอยู่ผมก็ระแวงอะมันช้าผมก็เลยถอดตวนแม่งเลยขันชะน็อต
อืมถอดตัว
พอนึกออกไหมขันชะน็อตอะเออ
อ่า นะฮะ
ขนาดเตือน
เพราะว่ามันไม่ได้เชื่อมถูกไหม
เชื่อมแต่ผมตัด
อ่าต่อเชื่อม โอ้โหตัดเลยเหรอ
ผมตัดได้ตัดไม่ยาก
ก็มีอ่ะระแวงแล้วคือว่าก็ขันชะเนาะเลยถอดตัวเลย
ใช่ผมขัดตัวปุ๊บผมว่าตั้งหลักแล้ว
อ่าฮะ
ไอ้ห่าน้องผมแม่งก็เสือกปั่นผมอีกมันก็ปั่นผมพอไปกรีดหัวกรีดแล้วเฮ้ยเฮ้ยมึงต้องการอะไรวะผมก็เลยระแวงละมึงต้องการอะไรวะไม่ได้เดี๋ยวกูกรีดให้มา
อืม
มากรีดหน้าเนี่ย
อืม
ปื้อเข้าไปแผลนี่เข้าไปนี่วิ่งเรื่อยๆแม่งไม่หยุดเลยดิวุ่นแล้วนายต้องมาแล้ว
อืม อ่าฮะ
เออมันนายมาปุ๊บมันก็ตะโกนเรียกหัวหน้ากันใช่ไหมแต่คือใน ถ้าเกิดว่าเลื่อนล้มหัวฟาดพื้นหรืออะไรมันจะเปิดได้เปิดขังได้ใช่ไหมใช่
สามารถที่จะออกฉุกเฉินได้เลยอืม
ออกได้ฉุกเฉินเพราะมันแผลใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันออกได้เลยไอ้อันนี้เขาก็เกิดปุ๊บแต่มันมันไม่ไปสิเออแต่มันโดนบังหน้าเฉยใช่ไหมบังหน้าใครทำสองเจโหแล้วนั่นแหละผมรู้แล้วเนี่ยเช้ามาต้องโดนอะไรเต็มกลางเลยเฮ้ยเอาเครื่องไปก่อนผมเสียดายอ่ะไอโฟนไอโฟนหายอ่ะผมเสียดายเออผมบอกว่าเอาเครื่องไปเก็บแต่ผมวางตัวไว้แล้วผมต้องโดนย้ายแน่เลยแต่แม่งเวลามันไวไปไงปุ๊บปั๊บไม่รู้เลยอุ้มมันไปเลย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อ่าฮะเวลาอุ้มไม่มีการที่แบบว่าจะมาหรือยื้อเวลาอะไรได้นะคือไปต้องไปด่วนเลยกางเกงในตัวเดียวก็ต้องไปก่อนแล้วนะชั่วโมงนั้นอ่าถ้าโดนอุ้ม
ใช่ ใช่ ไปอย่างนั้นแล้วค่อยอันนี้ของตามไปปุ๊บแล้วผมก็ไปอีกแดนหนึ่งไปแดนนี้คือแดนแบบว่าเขาเรียกรวมดาวตัวตึงๆนั่นเลยแล้วแม่งโจยกันทั้งนั้นเลยมันอยู่ในห้องเดียวกันเนี้ย
ครับ อืมตัวเกเรเกเรใช่ไหมฮะ
รอบผวาเป็นคนหมดเลยไอ้นั่นก็ขาใหญ่ไอ้นี่ก็นู่นไอ้นั่นก็นี่ไว้เปิดห้าคนแรกในชลบุรีเลยที่อยู่ห้องนั้นมันเป็นห้องห้องรวมดาวเขาเรียกไง
ห้องรวมดาว
อืมใช่รวมดาว
ซึ่งห้องนี้มันอยู่ในแดน
แดนพบ
แดนพบ
ผมเห็นคนตายทุกวันอ่ะเออมันก็ตีกันทุกวันเหมือนกันเพราะมันมียา มียาเพราะถ้ามันมีผลประโยชน์มันก็ตีลำลำฆ่ากันกอกันเองแล้วแทงกันเองทุกวันอืมจนมีจนมีหัวรุนแรงแล้วผมก็อยู่อยู่อยู่นานอยู่แบบใส่ตัวมาหลายปีแล้วนะจนมีอยู่วันหนึ่งคือไม่ไหวแล้วเราต้องหาวิธีออกไปจากนี้ผมอยู่วันหนึ่งอะแกเชื่อใช่ไหมผมอยู่วันหนึ่งอะจู่โจมประมาณเจ็ดแปดรอบอะจู่โจมมาวอะไรไม่รู้ไม่มี
ครับ นะ ห้องเราอย่างเดียวเนี่ยนะ
ใช่
อืม
เจ็ดแปดรอบ
อืม
ผมงงเลยเพราะมันมีแต่คนรวยๆบ้างเลยไอ้นี่ก็น้ำเข้าไอ้นี่เอายาเข้าไอ้นี่โทรศัพท์เข้าไอ้นี่ก็ตามมูไอ้นี่ก็ขาใหญ่มันเป็นอย่างนี้
อืม อ๋อ อืม ก็เลยต้องดูแลเป็นพิเศษ
ใช่ อืม
อืมในการที่จู่โจมทุกวัน
ใช่ ผมก็เริ่มเริ่มคิดแผนการแล้วเออเอาไงกันดีเอาไงกันดีวะเราต้องบิดว่ะ
อืม
คิดในใจจำแนกกี่รอบแม่งจำแนกขังขังขังจนพวกผมไม่ไปจำแนกอ่ะเพราะผมรู้ตัวอยู่แล้วไปมันก็พูดเหมือนเดิมเราคิดแผนการเลยแผนแรกเลยแผนแรกที่ผมเป็นคนผู้นำแฟชั่นนะจอแบรนด์เรือนจำนี่ผมเป็นคนแรกเลยนะ
อ่าฮะ อืม อืม ทีวีนะ
ใช่คือว่าผมเรียกร้องให้เราอยู่ซอยเฉยไม่มีอะไรดู
อืม
ไม่มีให้เราให้เราทำอะไรเลย
คือซอยเนี่ยมันมันคือคือขึ้นชื่อว่าซอยเนี่ยมันคือมันกักขังแบบว่าพิเศษอยู่แล้วในการที่พวกเกเรพวกอะไรเงี้ยจะมาเรียกร้องนู่นนี่นั่นอาจจะได้คือน้ำข้าวหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะเรียกร้องเรียกเรียกร้องได้แต่ทีวีแบบเนี้ยมันมันมันยากนะ
ใช่ ใช่ มันไม่ได้ใช่
มันมันเป็นไปได้ยากอะ
ผมลองอย่างนี้เลยผมแทงกันเองเลย
ยังไงฮะ
ผมเป็นคนแทงไงเนี่ย
อืม
ก็เริ่มจากว่าเขาปล่อยรีแลก
ครับ
ผมก็บอกเด็กในบ้านผมแล้วให้มึงส่งเหล็กมาดิเดี๋ยวกูแทงกันเองเนี่ยวางงานไว้หมดแล้วเออเขาบอกว่าแทงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพราะผมแทงเป็นแทงหลบอะ
อ่า ครับ
หลบจุดสำคัญผมก็แทงนี้เขาก็ตอนแรกเขาก็นอนนอนปุ๊บแล้วก็แทงค่อยๆไหลอย่างนั้นมันจุกมันช้า
อืม อืม
ผมก็เป้ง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 วิ่งไม่ไกลหรอกประมาณโต๊ะนะครับ ผมวิ่งไปปุ๊บผมไปคอมเลยผมพดกดเลยฟูด
อืม
จากจากเข้าไปประมาณเนี้ยเข้าไปประมาณเนี้ย
โอ้
เข้าไปหายหมดเลยอะเหลือแต่ด้ามอะ
โหย
โอ้แล้วก็เรา หน้ามันแทงกันแล้ว
ก็คือบริเวณช่วงเอ่อ
ใช่ใช่แต่แต่แต่เข้าไปลึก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 เข้าไปในช่วงนี้เข้าไปลึก
ตรงนั้นถูกไหม อืม มิดด้ามเอาง่ายๆอ่ะมิดถึงสุดด้ามอ่ะ
ใช่ ก็ประมาณคืบหนึ่งเหล็กประมาณเพราะผมเป็นคนเอาเหล็กมาเอง
จากตอนแรกข้อนิ้วก้อย
แต่แรกประมาณเนี้ยผมว่า
คาราบาวเลยใช่ไหม
เนี่ยผมว่าคอมผมก็กดเลย
โอ้โห
แต่ผมกดไว้แล้วเดี๋ยวเองปึ๊ดเดียวเองทีนี้มันท่อแตกเลยอ๋อ
อืม อืม
หน้าแทงกันแล้วแทงกันแล้วโอ้โหมาเต็มเลยหน้ามันมันโอ้ยทั้งเรือนจำมั้ง
อืม ครับ
ดูปุ๊บแล้วเขาก็เอาพวกผมออกเอาผบโดนเลยไอ้ออกโรงพยาบาลนอกพอผมอยู่ผบปุ๊บส่งเข้าโรงพยาบาลเลยทีนี้ก็อยู่อยู่ได้เกือบวันละเขาก็มาถามว่าทำอย่างนี้ทำไมแม่งเครียดอะไรเงี้ยเออไปแทงกันเองทำไมอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ
อย่างนี้พี่ผมขอโทรทัศน์เครื่องนี้กันผมจะเลิกดื้อเลย
ครับ
มึงอยากได้อะไรมึงพูดมาเลยทีเดียวท่านอย่างนี้กันผมขอน้ำหน่อยผมอยากได้น้ำปลาทางแกลลอน
อืมอ่าทีเนี้ยหนึ่งข้อเสนอนะคือน้ำ
อ่า แล้วก็สี่สิบนิ้วสี่สิบนิ้วมาเลยจอแบนมาเลยสี่สิบฟันนิ้วหมด
อ่าทีวีสี่สิบนิ้วอ่า
อ่าใช่ผมเป็นเครื่องแรกเลยในเรือนจำอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วพวกผมก็กลับมาประมาณเจ็ดวันเรื่องแบบของกินนี่แบบโอ้โหกินอย่างกับราชาเพราะมีแต่พวกรวยๆอย่างนั้นนะแล้วก็ยังมีอีกมันจู่โจมบ่อยก็ช่วงนั้นช่วงเอาเกเอาโทรศัพท์เข้ามาใช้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 โทรศัพท์มาเยอะจัดอ่ะใช้เกม
อืม คือเริ่มแบบว่าเข้ามาแบบว่าเยอะมากแล้วสะพัดแล้วใช่ไหมในการใช้โทรศัพท์ในเรือนจำ
อืม เพราะ เพราะมันมีตัวตัว ตึงๆนั้นนายเนยของเขาหมดอะนายถือผ้ามาอยากกินอะไรสั่งมาแล้วเย็นมาแล้ว
ครับ อืม
ก็วันนั้นอ่ะผมก็ไม่ค่อยชอบเขาหรอกนะผมว่าเขาแหละมีมาดมีอะไรแต่คนเราอ่ะอย่ามองแค่ภายนอกนะไม่เคยสัมผัสอ่ะเราพูดคุยมันแค่คุยได้นะแต่ถ้าเกิดสัมผัสจริงๆเรารู้เลยมันคนคนนี้แม่งเฟี้ยวเว้ย
เป็นยังไงฮะเป็นยังไง
เขาดีอ่ะคนดีครับดีครับแล้วทีนี้ก็ผมเริ่มอยู่ตัวแล้วทีนี้มันเริ่มเบื่อแล้วไง
ครับ อืม
คือแม่งเบื่อทุกวันอ่ะเอาไปไหนก็ได้เรือนจำไหนก็ได้ไปที่ไหนก็ได้
อ่าเริ่มมีความคิดแล้วนะในการที่แม่งขังแบบเนี้ยไปไหนก็ขังไปไหนก็ขังก็ขังก็ขัง
อืม เออไปที่ไหนมันไม่ไหวแล้ว ตัวเหมือนไม่ถอดเลย จนวันหนึ่งกรมราชทัณฑ์มาเยี่ยมอ่ะเขาบอกให้ผมนิ่งเงียบเงียบผมชนเลยผมชนเลยท่านครับท่านครับเขาเดินมาเต็มเลยสี่สิบมาสิบคนเอาว่าไงสองเจ๊ผมบอกท่านครับเนี่ยตัวผมใส่มาไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะไม่ถอดให้ผมสักทีเนี่ยดูใส่ดิโหรักขักขนาดนั้นโอ้ยฆ่าเขาตายเนี่ยตกใจนะ
อืม
ถ้าพรุ่งนี้ฉันมาเห็นนะฉันไม่ยอมฉันเอาเรื่องที่สุดเนี่ยเขาพูดเขาพูดอย่างนี้เลย
โอ้โห
แบบให้ผมไม่ถอดตัวแล้วผมไม่ถอดเลยผมไม่ถอด
อ่าฮะ
อีกวันหนึ่งผมไม่ถอด
แล้วเพราะอะไรทำไมเราถึงไม่ถอด
คือถอดปุ๊บผมผมว่าแม่งมันไม่เป็นเอกลักษณ์ไงบ้าตัวน่ะคือเท่อยู่
อื
option เราเต็มโอ้ยเกงยีน
ม ผมนึกว่าตั้งใจไม่ถอดเพราะว่าอยากจะให้นายกับพวกนั้นนะโดนเขาโดนผู้ใหญ่เล่น
ไม่ไม่ ไม่ไม่
อ๋อจริงๆแล้วไม่อยากจะถอดตัวนี่ยิ่งกว่าเมียอีกนะ
ไม่ถอดเงี้ย ใช่โหแม่ง
นะเมียยังนอนหันหลังให้เราบ้างนะแต่ตัวนี่ก็คือคู่เราตลอด
ใช่ นี่มันอยู่เราตลอด แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งคือไม่ไหวแล้ววางแผนการแล้วเดี๋ยวพี่มาปุ๊บพวกเองดันไปเลยจู่โจมออกจากห้องเลยมันเปิดขายห้าง
ก็คือว่าแหกซอยอืม
แหก แหกเลยแต่ไม่ได้แหกซอยดิแหกแดนเลยดิผมวิ่งไปคนสุดท้ายเพราะผมขาดตัวผมช้าไอ้พวกนั้นเขาดิ้งกันไปแล้ว
ครับ ครับ อ่ะ
ผมว่าเหล็กตัวนึงผมก็ลำเลยใครฝางผมก็แทงแทงแทงกระโดดเป็นพวกหอชะลอมันชอบขี้แอคอยู่แล้วรู้แล้วมันจะบทบาทอะไรเยอะใช่ไหมโอ้แป๊บเดียวมันจะลาตัวจริงพันฝาเพื่อนผมก็วิ่งไปทำอะไรผมก็คิดว่าไปเอามงเอามีดเอาเหล็กอะไรวิ่งไปหาเมียผมรั่วเลยเออวิ่งไปหากระเทยไปงั้นนะผมว่าเอ้าสรุปแล้วที่จะเราจนมาทำอะไรเนี่ยหาเมียผมเดินกลับเลยผมไม่มอบเหล็กด้วยปุ๊บแล้วเลยก็เลยนั่งคุณพิจารณาตัวเองใช่วะแล้วคน
อ่าฮะ ครับ ครับ อืม
คนที่ผมกระโดดฝังจำได้ไหม
นะฮะ
อ่าเขาก็มาแล้วเขาจะบิดบิดบิดในที่นี้คือเขาจะอยากได้แดนใครอะสองเจอีกดิทีนี้หนักกว่าเดิมอีกโอ้โหล่อแขนนะครับแขนเขาว่าใส่เหล็กใช่เหล็กดาม
อ่าใส่เหล็กดามก็จะมีรอยเย็บแผลแผลเป็นถูกไหม
แกนึกแกนึกออกไหมอะเออเออตะขาบตะขาบ
อ่าตะขาบอยู่อ่า
เออแล้วเขาก็ตีแบบเหลี่ยมเหลี่ยมอ่างอะ คนเราไปตีให้มันงออะ
โอ้โห
ดูความที่แบบว่าทะเลาะกับเมียอยากจะไปหาเมียข้างนอกอะ
กล้าทำถึงขนาดว่าเหล็กที่อยู่ข้างในร่างกายเนี่ยนะ
โอ้ยตี ใช่ตี
แผลเนี่ยมันคือมันมันไม่เป็นอะไรแล้วถูกไหมแต่ตีเพื่อให้มันงอ
ใช่ ใช่ แล้วเขาบอกว่าเขาให้ผมกรีดกรีดเพื่อเอาเหล็กออกอะดูคนอะ
ยังไม่พอเท่านั้น
ถ้าถ้างานมันเล็กมันไม่ได้ออกพบต้องงานใหญ่
อืม
ไม่ไม่ไม่ออกโรงพยาบาลนอกมันต้องงานใหญ่ใช่มันต้องงานใหญ่
ลงมานอกนะ นะฮะ
ผมก็ เนี่ยครับขวดแบบขวดยาเหลืองอะไรเงี้ยเออผมชอบยาเหลืองไหมอย่างเงี้ยผมก็ห่อผ้าเช็ดหน้า
อืม อืม อืม
ทุบ อืมแตกเสร็จปุ๊บ เขาจับเลย มันเป็นรอยตะขาบไหมผมกรีดตามรอยเลยพักเดียวโหผมนิ้วโป้งไม่เข้าไปได้เลยแม่งเปิดมาแผลแม่งแบบเพราะว่าความมันมัน
คือมันตึงอ่ะอ่าเราดึงให้หนังมันตึงอ่า
ตึง อืมแม่งแบบนิ้วโป้งแม่งโอ้โหผมเห็นเลย แล้วเลือดแม่งออกมาแบบเห็นมันแบบเป็นขาวหูเลือดแม่งเป็นถังอะไม่ได้เป็นขันนะ
โอ้โห
โอ้ยแม่งผมเพิ่งเห็นรอยกรีดที่แบบเวอร์ที่สุดอะนิ้วโป้งแม่งลงไปได้เลยนะ ก็ผมแม่งอดยังไงโหผมยังไม่ไหวเลยผมกินข้าวโลกแล้วมันตีขึ้นหัว
อ่าแล้วเลือดที่ก็ไหลมาแบบว่าแบบมันอย่าว่าจะขันเลยดีกว่าไม่อยู่ขันไม่อยู่
อืมเลือด มัน มันไม่ มันไม่ออกนะมันออกเป็นริมเลย
อืม
ก้อนเหมือนแบบ
เป็นก้อนเลยนะ
เป็นแบบเออแบบโหออกโรงพยาบาลนอกให้ไวเลยมันเย็บไม่ได้มันต้องแม็กอย่างเดียวอะแล้วมันยาวอะแล้วแบบผมเห็นเหล็กแม่งโผล่มาผมโอ้โหแล้วทีนี้มันถึงไอ้นี่แล้ว
อืม
ที่แบบสุดๆแล้ว สุดๆแล้วที่แบบว่าต้องเอาแม่งไปแล้วลูกพี่ผมมาสิ้นบารมีแล้วดิเขาย้ายไปหนุ่มมาสิบรอบยี่สิบรอบผมไม่เคยโดนเด้งเลย
อ๋อ เนี่ยผมกำลังจะถามว่าเหตุการณ์เนี่ยที่สองเจนี้ที่แกทำเนี่ยนะฉันจะบอกให้เลยว่าถ้าเป็นที่อื่นนะเป็นผู้ต้องขังทั่วไปกระเด้งไปตั้งแต่สองสามรอบแล้ว
เป็นเด้ง ใช่
ถูกไหมในการทำความผิดแต่เพราะอะไร
ใช่ เพราะเขาชอบถูกตาเราก็ไม่รู้นะผมผมไม่คนไม่มีเงินมีทองแต่คือเพราะแบบว่าเขามองเฮ้ยเขาขอเราเราติดให้เราขอเขาเขาติดให้ประมาณนี้
ครับ อืม มองว่าเรานักเลงชอบความเป็นจิจิโก้นักเลงถูกไหมอืม
ใช่เขาชอบจิโก้เออเขาเขาชอบจิโก้เขาเลยช่วยตลอดมีอะไรดึงตลอดถ้ามีชื่อผมเขาสะกิดออกหมดเลย
อืม โอ้โหเนี่ยนะ
สะกิดออกหมดเลย วันหนึ่งมาสิบรอบผมไม่เคยโดนกระเด้งเลย
แต่สุดท้ายสิ้นบารมีนี่หมายถึงคือ
ก็ย้ายครับย้ายไปอยู่จุดอื่นอย่างเงี้ย
อืม อ่าทีนี้มาถึงวันที่เราจะต้องจากเรือนจำนี้ละ
เป็นเส้นแล้ว
ทีนี้สุดท้ายก็ต้องย้าย
เขาไม่บอกผมเบ้ว่าผมจะไปไหน
ว่า จะย้ายไปไหน
แล้วทำไมไม่เปลี่ยนตัวให้ผมผมก็บอก
อืม
เออไม่เปลี่ยนมึงไม่ต้องเปลี่ยนหรอก มึงได้ใส่จนออกอ่ะ
อ่า
เฮ้ยมีอย่างเงี้ยย้ายพอย้ายมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อ่ะถูกไหม
ถูก
เออเขาบอกว่ามึงไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเพราะว่ามึงก็ต้องใส่เหมือนเดิมแต่ตอนที่ผมไปพี่ผมบอกว่า อย่าให้เสียชลบุรีครับพี่ผมเนี่ยแป้ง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 ตัวมันใหญ่นะ
อืม
ผมก็โอ้โห คิดในใจไอ้เหี้ยมึงคิดจะถอดให้กูแล้วก็พุงของ
อ่าตัวใหญ่ไม่ว่าสัมภาระอีกเยอะเลยอืม
คนแม่งก็เต็มเลย ผมก็นั่งอยู่บนรถเฮ้ยไปไหนวะเนี่ย พักเดียวเพื่อนผมแม่งตามมาเลย
อืม
อยู่ห้องเดียวกันเนี่ยเอาไอ้เหี้ยทำไมมันให้มันคนละคนวะอ๋อเขากลัวแบบว่าดื้อแบบถ้าเกิดไปคนเดียวมันยังไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดไปสองคนมันจะแบบชวนกันนะนึกออกไหม
ครับ อ่า อ๋อก็เลยให้ออกมาทีละคนทีละคนนะ
เออเอ้ยผมก็บอกเอ้ยเอ้า
เดี๋ยวมีความแบบเฮ้ยไม่ยอมไปดีกว่าดื้อจี้ตัวกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้อ่าเขาก็เลยกลัวอย่างนั้น
เอออืม ใช่ใช่อ่าใช่ใช่เขากลัวลูกนี้เออ ผมย้ายวันเดียวอ่ะสี่ห้าเรือนจำอ่ะ
อืม
วันเดียวนะครับ แดนหกเอาแล
แดนหก้
ว
ซึ่งเป็นแดนที่เราเคยอยู่อยู่แล้ว
ผมไปโดนแผลเก็บไปเดแผล ผมเข้าไปปุ๊บเข้าไปแดนปุ๊บอ้าว มึงนี่เองที่ออกข่าว Facebook เล่นเรือนจำใน Facebook เรือนจำกลางชลบุรีเล่น
อืม
Facebook ในเรือนจำออกออกเช้าเช้าเลยสอนหยุดเช้าเช้าแล้ว
นะฮะ อืม ที่เขาจำเราได้เพราะว่าเราเล่น
Facebook
Facebook ในเรือนจำ
อืมเรือนจำใช่
ถึงขนาดว่าออกข่าวสรยุทธ์
ใช่เพราะช่วงนั้นมันไม่มีเครื่องไงมีผมแปลกๆไง
อ่ะ อ่ะเราเราต้องต้องต้องเท้าความนิดนึงเราไปโดนจับได้ได้ยังไงเราไปจะออกข่าวได้ยังไงครับเพราะอะไร
ก็มัน ก็มันเหมือนว่าเฟซผมมันดังเฟซผมมันดังอยู่แล้วอะแบบ
ใช้ชื่อเฟซว่า
เมื่อก่อนนชชั้นเร็ว